เดินทางมาผามออีแดงนะ แล้วก็คนนี่แหละเกิดอุบัติเหตุที่ม45 ที่ 45 องศา แล้วก็เขาก็ได้เสียชีวิตลง ครูคนนั้นชื่อว่าครูแดง
สวัสดีครับทุกคน
Nong Vit Kidva
ชวนคุย ชวนคิด ชวนทำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าลุย
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เจ้าถิ่น โอ้ยเย็นมาก ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงแล้ว ผามออีแดงนะครับผม ตอนนี้หนาวมาก กี่องศาแล้วเนี่ย ที่นี่กี่องศา 19 องศานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุณหภูมิ 19 องศา ทาผิวมันเนี่ย ทำไมคนมองเราเยอะจังวะ ซึ่งเราได้ทำการตื่นตั้งแต่ตี 3นะครับ เพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้ กำลังชมพระอาทิตย์เลยนะครับผม อุณหภูมิ 19 องศานะที่ ศรีสะเกษผามออีแดงนะครับผม ตอนนี้หนาวมากเลย ดูนี่สิ เย็นมาก ประวัติความเป็นมาก็ <coughs> คร่าวๆก็ ประวัติความเป็นมาก็ มีเรื่องราวอยู่ว่า มีกลุ่มครูกลุ่มหนึ่งนะที่เดินทางมาผามออีแดงนะ แล้วก็ มา 30 คนนี่แหละ มาทัศนศึกษาที่เขาพระวิหาร อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ แล้วทีนี้ เกิดอุบัติเหตุที่ม45 ที่ 45 องศา แล้วก็เขาก็ได้เสียชีวิตลง ครูคนนั้นชื่อว่าครูแดง หลังจากนั้น หลังจากที่เขา ได้ตายไปแล้วเขาก็ได้มาปรากฏตัวที่นี่บ่อยๆ ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวซึ่งคนที่นี่ ก็ได้ ระลึกเขาว่าที่นี่เขาเคยตายที่นี่เขาก็เลย ตั้งชื่อที่นี่ว่าผามออีแดง ซึ่งมาจากครูแดงที่มาทัศนศึกษาที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูวิวกัน
แล้ว
เพื่อไปชมพระอาทิตย์ขึ้นก็เลยไม่เห็นอะไร นี่คือป้าย ผามออีแดงนะครับผมโอ้โหเลนแบบ เย็นมากเลยนะครับแบบบรรยากาศแบบเย็นจริงๆเลยนะ แต่ว่าทุกคนขึ้นไปหมดแล้ว อันนี้คือเขาพระวิหารนะ จะเป็นอะไรก็ ที่หลบภัย นี่นะครับผม เราก็จะมาลงมาดูประติมากรรม มีอายุ 1,500 ปี นี่นะนี่นะ นี่ น้ำตกจริงเนี่ย น้ำไหลด้วย มันเหมือนไปจังหวัดอะไรนะจังหวัดเลยเหรอ สลักชื่อไว้ นี่นะนี่นะ
สวยนะ
เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะ
อ่ะ อ่ะ
นี่อายุ 1,500 ปี
เนี่ยนะ
ใช่ ค้นพบ ในอะไรกลางศตวรรษที่ 11 12 นี่แหละ
ฮะ หนังสือเล่มไหนคะเนี่ยหรือว่าเปิดเมื่อกี้
อันนี้ศตวรรษที่ 21 แล้วใช่ไหม อันนี้ประมาณ 21 ศตวรรษที่ 11
บ้านกูยัง 16
กลาง อันนี้เกิดก่อน
อันนี้ก่อน
ใช่ อันนี้มันสร้างมาก่อน เขาแกะสลักไว้
ที่11
สร้างพร้อมอะไร อะไรนะปราสาทอะไรนะ นี่ก็จะมีสาม ลูก
จะถ่ายตรงนี้ไหมคะ ถ่ายรูปตรงนี้ไหม
ก็ได้นะตรงนี้
ได้อยู่นะ เขาไม่ให้เข้า ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวย
หมดแล้วความสวยงาม ที่จะมอง
1,500 ปี ภาพแกะสลักขอรูปนะคะ
สวยจริงๆ สวย นี่ถึงแล้วถึงแล้ว นี่เราถึงแล้วที่
อยู่นี่ป้าตุ๋ยอุย
ภาพ ประติมากรรมประติมา
มันจะเห็นไหม
เป็นอายุ1,500 ปี
กล้องเขา
สร้างใน กลางศตวรรษที่ 11
กลางศตวรรษที่ 11
ใช่